มาตรการความปลอดภัยป้องกัน COVID-19 โทรนัดก่อนเข้ารับบริการเพื่อลดความแออัด ทำความสะอาดรถทุกคันที่เข้ามารับบริการ ลูกค้าที่เข้ามารับบริการต้องสวมหน้ากากอนามัย และเช็คอินแอปพลิเคชันไทยชนะ ตามมาตรการของรัฐ พนักงานสวม face shield หรือหน้ากากอนามัยทุกคนตลอดการให้บริการ ตรวจวัดอุณหภูมิลูกค้าทุกครั้ง และบริการเจลแอลกอฮอล์ ติดตั้ง counter shield บริเวณเคาน์เตอร์บริการลูกค้า จุดบริการน้ำดื่มบรรจุขวดเพื่อลดการสัมผัส เว้นระยะห่างระหว่างที่นั่งบริเวณพื้นที่รับรองลูกค้า เว้นระยะห่างระหว่างให้บริการ ทำความสะอาดพื้นที่ให้บริการอย่างสม่ำเสมอ แนะนำการชำระเงินผ่านแอปพลิเคชันเพื่อลดการสัมผัส ทำความสะอาดรถทุกครั้งก่อนส่งมอบให้ลูกค้า ที่ Honda Wing Center เราห่วงใยและใส่ใจในบริการ ด้วยมาตรการป้องกัน COVID-19 เพื่อให้คุณมั่นใจทุกครั้งที่มารับบริการ